สวัสดีครับวันนี้มาหาอยู่หากินนะครับนี่ก็อยู่ใต้ต้นมะขามหวาน มาหาเหยื่อก่อนนะครับเนาะ หาหน่วยมะขามนี่แหละ เบิ่งว่ามันมี ลงเหลือบ่ เนี่ยเห็นหน่วยหนึ่ง ว่า มันสุกแล้วบ่ หน่วยนั้นก็ยังอ่อน หน่วยหนึ่ง โอ้มดแดง ได้แล้ว ไป มาครับผม เอามากลับมาใส่เหยื่อกันครับ ได้มะขามหวานมาแล้วฝักหนึ่ง ก็มาแกะออก นี่ กินก่อนบ่ชิมก่อน ชิมก่อนปลา มะขามหวานนะครับนะ เบิ่งว่าหวานบ่เนาะ มะขามหวานแท้ๆ มันก็มาเกาะเหยื่อ1 เม็ด เพื่อที่ล่อมันนะครับ เดี๋ยวเอาเม็ดออกก็ได้ เพื่อให้เพิ่นกัดง่ายๆนะ นี่ เราก็เกาะไปเลย นี่นี่ละ ที่เหลือนี่ก็เฮากินได้หรือสิเอาไว้ต่อก็ได้ ไอ้เฮาก็โยนลงไปเลยครับผม รอผล ต้องรับ รอผลนะครับเนาะเดี๋ยวป้าสิมา ต่อนะครับต้องเบิ้งในจะให้ละสายตาเด้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวสิดึงมันบ่ทันนะครับเนาะ เอาเบิ่งว่าสิได้โตบ่ ได้บ่ได้ก็ มาเบิ่งกันครับผม ต่อแล้วพี่น้อง ติดแล้วครับติดแล้ว โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ นี่ ปลาตะเพียนครับผม มีใหญ่กว่านี้อยู่ แต่ว่ามื้อนี้มันบ่ได้ตัวใหญ่ เอาตัวซ้ำนี่แหละก่อน อ่ะ ซ้ำนี่ก็แซ่บคือกันครับ ทอดกรอบ ทอดกรอบๆ อ่ะ กด นะครับผม นี่ครับ ก็บ่มีกับข้าวเนาะ แล้วก็มีเบ็ดคันเดียว เราก็สามารถที่หากับข้าวได้ครับ นี่การหาอยู่หากินของน้องชาวสวนโฮมฮักเนาะครับ น่าสิถอดบ่ได้ มันกินลึกแฮง เดี๋ยวเอาไม้มาแหย่ เอาไม้มาแหย่เอานะครับ แหย่เอาเบ็ดออก เดี๋ยวหาไม้ก่อนพี่น้อง นี่ แหย่เอาเบ็ดออก โอ้ คือเอาออกยาก มันเอาออกบ่ได้ครับ เฮ็ดจั่งใดเอา อ่ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ เดี๋ยวหาวิธีเอาเบ็ดออกก่อนนะครับ เนาะ ก็ถ้าว่าถูกใจก็กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้แน่เด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับเนาะ แล้วก็ช่องเกษตรผสมผสานบ้านบ่าวหงาครับ กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนนำนะครับเด้อ